วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่หลายพื้นที่อากาศร้อนจัดมากๆค่ะ อุณหภูมิทะลุ สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด องศาไปแล้ว ห่วงใยมากๆสำหรับคนที่ต้องทำงานกลางแจ้งกลางแดด กลัวว่าจะเป็นโรคลมแดดโรค heat stroke กันไปค่ะ โรคนี้อันตรายนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดดูแลรักษากันไม่ทันเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยบีไปนำข้อมูลมาจากทางเว็บไซต์ของโรงพยาบาลศิริราชนะคะ พูดถึงโรค heat stroke กันไว้เนี่ยที่บอกว่ามักจะพบในช่วงหน้าร้อนแบบนี้แหละ อากาศร้อนจัด อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่สามารถที่จะระบายความร้อนออกได้ทัน บุคคลที่เสี่ยงสูงค่ะ ก็คือคนที่ต้องทำงานกลางแจ้ง กลางแดด นักกีฬาที่ต้องออกกำลังในจุดที่มีอากาศร้อนจัดนะคะ อาการเป็นยังไงบ้างสังเกตเลยนะคะ อาการก็คือจะมีไข้สูงเกิน สี่สิบจุดห้า องศาเซลเซียส ปวดหัว หน้ามืด เมื่อยล้าอ่อนเพลีย และอาจหมดสติได้ค่ะ มีความผิดปกติทางระบบประสาทค่ะ อย่างเช่นอยู่ๆชักขึ้นมา เพ้อ เดินโซเซ ตอบสนองช้า แล้วก็พูดจาสับสนด้วย แล้วก็อีกหนึ่งอาการที่สำคัญของโรคนี้เลยก็คือ อากาศร้อนมากๆ แต่ตัวเองไม่มีเหงื่อออกเลยอะค่ะ นี่ก็คือเป็นผลจากต่อมเหงื่อที่ทำงานผิดปกติทำให้ผิวหนังนั้นมันไม่ระบายเหงื่อออกมา แล้วก็สังเกตว่าถ้าเกิดคนที่ขาวๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าตัวแดงขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดไปเข้าห้องน้ำไปปัสสาวะก็จะพบว่าสีของปัสสาวะก็คือจะเข้มกว่าปกติด้วยจากภาวะกล้ามเนื้อสลาย แล้วก็อาจจะเกิดภาวะไตวายตามมาได้เลยค่ะ หลักการที่สำคัญที่สุดในการปฐมพยาบาลของผู้ป่วย heat stroke นะคะ ต้องทำให้ร่างกายนั้นเย็นลงให้เร็วที่สุดก็คือลดอุณหภูมิในร่างกายเนี่ยให้เร็วที่สุดก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล อย่างเช่นการย้ายผู้ป่วยเข้ามาในที่ร่ม จัดท่าให้ผู้ป่วยนอนหงายยกขาสูงถอดเสื้อผ้า ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นชุบน้ำแข็งประคบร่างกายเลยค่ะ โดยเฉพาะบริเวณหลังคอรักแร้ขาหนีบ แล้วก็นำพัดลมมาเป่าระบายความร้อน ถ้าเกิดผู้ป่วยรู้สึกตัวแล้วค่ะ ก็ให้ดื่มน้ำเกลือให้มากที่สุด เพื่อชดเชยภาวะการขาดน้ำนั่นเองค่ะ จากนั้นรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยนะคะ แล้วเราจะป้องกันตัวเองจากโรคนี้ได้อย่างไร ในขณะที่หลายคนยังคงต้องทำงานกลางแจ้งกลางแดดนะคะ อย่างแรกเลยออกจากบ้านสวมใส่เสื้อผ้าที่มันเบาสบายสักนิดนึง อากาศจะได้ถ่ายเทได้ดีค่ะ ดื่มน้ำให้เพียงพอ ดื่มให้มากกว่าปกติ และหากต้องเล่นกีฬานานๆนะคะ เลี่ยงที่จะไปเล่นในที่แบบแดดจัด แล้วก็ต้องมีการดื่มเกลือแร่ชดเชยน้ำที่เสียไปด้วยค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็ออกกำลังกายในที่ร่มไปก่อนนะ และถ้าเกิดไปเจอผู้ป่วยที่เป็นลมหมดสติอยู่ต่อหน้าเราไม่ว่าจะ heat stroke หรือโรคใดๆก็แล้วแต่นะคะ โทรขอความช่วยเหลือฉุกเฉินได้ค่ะ หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ